ราศีพิจิกได้อะไรโอ้ราศีพิจิกนี่มีดวงในเรื่องเกี่ยวกับด้านเขาเรียกว่าไปทำบุญอีกเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะนั่นคือช่วงนี้ราศีหลายราศีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมังกรนะฮะหรือไม่ก็กันหรือไม่ก็พิจิกเนี่ยก็จะไปงานบุญเหมือนกัน
ค่ะ
หรืออีกมุมหนึ่งก็คือราศีพิจิกคล้ายๆราศีกันคล้ายๆเหมือนกันก็คือเป็นอนุมัติ
อืมอืม อืม
ผ่านไปต่อได้การยื่นขอวีซ่า
อืม อืม อืม
การยื่นทำเอกสาร
อืม
การกู้ยืมอะไรเงี้ยคุณก็จะได้รับการอนุมัติ
อืม
หรือผ่านอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ได้ไปร่วมงานพิธีต่างๆอะไรประมาณนี้ก็ได้ที่ผ่านมานี่ก็น่าจะมีหลายราศีที่ไปร่วมงานไหว้ราหูนะนี่ก็ราศีพิจิกก็คือหนึ่งในนั้นเหมือนกันหรือไม่ก็ราศีกันบ้างราศีมีนราศีมังกรอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้นะเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปงานพิธีงานมงคลนะครับหรือไม่ก็งานลื่นเริงงานที่เกี่ยวกับ
อืม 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 อืม
การทำบุญอะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นเรื่องงานก็แน่นอนครับจะเน้นงานที่เกี่ยวกับราชการวิชาการโรงพยาบาลกฎหมายการเมืองการปกครองจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับตรงนี้นะฮะจะมีข่าวดีมีการสอบสำเร็จตำแหน่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนครับมีโอกาสที่จะได้อนุมัติผ่านกู้ยืมหรือซื้อของชิ้นใหญ่ก็ผ่านสำเร็จด้วยดีหรืออีกมุมหนึ่งก็คือผลบุญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสะสมบุญไว้เนี่ยดวงชะตาในช่วงนี้คุณจะได้รับผลบุญเสวยบุญนะเทวดาจะให้พรคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นในเรื่องเงินถ้าเป็นเรื่องความรักก็จะมีโอกาสที่จะพบรักกับคนสายงานโรงพยาบาลสายงานราชการการเมืองการปกครองนะครับ
ค่ะ อืม โอ้ อ๋อ ขายประกันได้ไหม
ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ
เออนะสายประกันชีวิต
หรืออีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ไปทำบุญด้วยกันไปเซ็นเอกสารสัญญาข้อบทกฎหมายหรือไม่ก็ในเรื่องเกี่ยวกับด้านการจับมือเข้าไปเกี่ยวพันกับเขาเรียกว่าสัญญาเอกสารธนาคารก็ได้เหมือนกันประมาณหรือไปทำบุญด้วยกันก็ได้
อืม อืม
นี่คือชาวราศีพิจิกครับผมค่ะ